รวิกานต์ รักษายศคว้ารางวัล AEC Leader Top Award สองพันยี่สิบเอ็ด พาแบรนด์ Areeya เติบโตก้าวกระโดดพร้อมรุกตลาดพม่าและเวียดนาม ถือว่าเป็นการการันตีความสำเร็จในการทำธุรกิจค่ะสำหรับแบรนด์ Areeya ค่ะ ล่าสุดคุณรวิกานต์ รักษายศค่ะ ซี อี โอ แบรนด์ Areeya ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล AEC Leader Top Award สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้รับเกียรติจากนายอำพลเสนาณรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ค่ะ เป็นประธานในพิธีและมอบรางวัลณโรงแรมอมรีดอนเมือง โดยคุณรวิกานต์ค่ะ เปิดเผยให้ฟังเขาว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับกระแสตอบรับจากผลิตภัณฑ์ดีเกินคาดค่ะ โดยชูจุดเด่นในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยในเรื่องการดูแลผิว ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือเซรั่มค่ะ ด้านแผนการตลาดค่ะ ยังเตรียมเจาะกลุ่มตลาดไปยังประเทศพม่าและเวียดนามอีกด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรวิกานต์รักษายศค่ะ เจ้าของแบรนด์ Areeya ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะคะที่สินค้าของเราเข้าคัดเลือกค่ะ เป็นพวกสบู่ค่ะ แล้วก็เซรั่มค่ะอ่าสินค้าของเราสบู่นะคะคืออ่าเป็นสบู่ที่อ่าใช้แล้วก็คือก้อนเดียวจบค่ะ ล้างหน้าแล้วก็อาบอาบน้ำก็คือลดกลิ่นตัวกลิ่นเต่าติ่งเนื้อ แล้วก็กระค่ะ แล้วก็ช่วยอ่าคนคนที่มีปัญหาเรื่องขี้ไคลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องจักแร้อ่าตัวมีกลิ่นตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะช่วยได้เซรั่มนะคะ ก็เป็นวิตามินซีอ่ะบริสุทธิ์ค่ะอ่าวัฒนกรรมใหม่ช่วยเรื่องอ่าผิว หน้าขาวเนียนกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้หน้าเด็กหน้าเด้งอะค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีอ่าเพื่อนที่อยู่อ่าอ่าประเทศอังกฤษนะคะเนี่ยเขากำลังรอบรอบประมาณเดือนหน้าค่ะ ถ้าเขาบินมาได้ก็จะสั่งของเราไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ แล้วก็ออสเตรเลีย แน่นอนค่ะ ของเราก็คือจะไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างอ่าพม่าแล้วก็เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ Facebook Areeya ค่ะ แล้วก็อ่ารวิกานต์อ่ารักษายศ Facebook ค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก สอง สาม ห้า สาม ติดต่อได้เลยค่ะ